ปีนไม่ได้เลย ผมเนี่ยได้ถวายไหปลาร้า ข้างนี้ให้กับเนิน S1 มาแล้วนะครับทุกคน คุณเห็นเนินฟ้านั่นไหม กูให้มันไปแล้วเนี่ยเว้ยอาจารย์ตัดเลยเหรอ
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep
กูไปเอาจักรยานมา นี่คือ Pirelli Trackday ครับ มีความสุขกันนะ ขอบคุณด้วยกับทีม และขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับเสื้อตั้งแต่ Ten Fight Ten 2019 สุดยอด
เก็บไว้เลย
เดี๋ยววันนี้ออกกำลังกายกันหน่อย ขอบคุณทาง Pirelli Trackday นะครับ ก็วันนี้กับ mv Agusta ขี่ยากนิดนึง แต่ก็จะขี่ให้สนุกนะ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่vlog ของเราวันนี้เนี่ยบีม back to school หมายถึงว่ากลับมาที่ Trackday แล้วนะฮะ หลังจากไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นเวลา 1 ปี ต้องบอกครับวันนี้ขอบคุณงานดีๆด้วยกับ SuperBikemag นะฮะ เป็นเขาเรียกว่า Trackday and Trophy 2024 ซึ่ง operate งานทั้งหมดเนี่ย by PirelliMoto Thailand ครับ ยางเทพต้องยาง Pirelli เท่านั้น ฉะนั้นครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยทรงนี้จะไม่มีแต่จะเป็นการ lean รถแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมนำ mv Agusta นะครับ เป็นตัว F3 800 ถามว่าชอบไหม ไม่ชอบเลย แต่ว่าเสือกมีก็เลยต้องเอามาขี่ ต้องบอกนะครับ ทุกๆคนที่มาขี่ในวันนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าได้กลับมาหาเพื่อนเก่าอีกครั้ง เพราะสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่โควิดเนี่ยนะฮะผมจะอยู่สนามช้างเป็นประจำพีระเนี่ยส่วนใหญ่จะมาแข่งรถ 4 ล้อครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะฮะจากบริษัท Pirelli Moto Thailand แล้วก็โชว์พาวทุกสาขานะครับที่เรียกว่า ให้โอกาสบีมได้กลับมาขับขี่ แล้วก็สปอนเซอร์ยางบีมทั้งปีรวมถึง Trackday แบบนี้ขอบคุณนะครับ วันนี้มี pit เป็นของตัวเองดูมีชื่อด้วย เห็นไหม แล้วก็วันนี้นะครับใครที่มาเนี่ยต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรีบๆมา เพราะว่างานนี้เนี่ยจะมีการลดราคาทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นยางเสื้อยืดและของต่างๆนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยู่กับทีมคุณภาพเช่นเดิมครับ วันนี้ ดูดิ Honda ก็เอารถมา Yamaha ก็เอารถมาให้ลูกค้านะครับ และใครที่อยากจะมาลองสมรรถนะยางเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าจะได้ลองทุกรุ่นรวมถึงยาง rain ด้วยนะฮะ ยางจะมีเป็นแบบ slick แล้วก็เป็นรุ่นตะเกียบสายฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ยาง rain หรือว่ายาง ยางแบบยาง wet อะนะฮะ originally ต้องแบบนี้นะครับ เวลาลง track เนี่ยก็จะเห็นถึงความเหนียวของเขา แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ขนาดนิ่มหรือว่า เขาเรียกว่าเกาะตัวเท่า slick แต่อย่างเงี้ยก็สามารถขี่ฝนตกโปรยๆได้นะครับ เขาเรียกว่าการันตีมาอยู่แล้วกับตะเกียบสายฟ้า ขอบคุณด้วยดูนะฮะด้านหน้า Diablo ด้านหลังมายาง Diablo นะฮะอันนี้ถือว่าพอ speed ผมเริ่มเร็วขึ้นเนี่ยเนื้อยางจะเป็นแบบนี้แบบที่พี่บอกนิกเห็นไหมตอนแรกเนื้อยางจะร้อนๆแต่พอพี่เริ่มเร็วขึ้นเห็นไหม
อ๋อ มันจะเริ่มแบบ
มันจะเริ่มดันความหยาบเพราะพี่เริ่มขยี้คันเร่งไง
อันนี้คือ มันเรียกมันเริ่มทำงาน
แต่ถ้า speed ไม่ถึงเนี่ยยางมันก็จะ clean clean แต่ถ้า speed แบบขยี้ก็จะเป็นแบบนี้ คนเราจะดูขี่รถได้จากคันเร่งดูจากยางก็ได้ อย่างเช่นแบบมีอาการลื่นเงี้ยเขาจะเห็นเลยเฮ้ยส่วนไหนลื่นเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของ เขาเรียกว่าโรงเรียน Trackday ซึ่ง Trackday เนี่ยนะครับนอกจากเขามีการแข่งขันเป็น Trackday เล่น ๆ แล้วเนี่ยยังมี trophy หรือว่ามีถ้วยรางวัลให้ ก็จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้ เดี๋ยวบีมพาเดินดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ ต้องบอกว่าบีมมาในงานนี้นะครับเพลินบีมมาวันศุกร์ทำให้เขายัง set up booth ยังไม่เสร็จนะครับ
รไปรอที่ปากทาง pit ได้เลยครับ
แต่ทุกๆคนที่มาก็เรียกว่าทุกชาติทุกเพศทุกวัย แล้วก็เหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งนะฮะรู้สึกดีมาก ๆ เลย ยางเทพต้องยาง Diablo ครับ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าที่นี่ก็มีการ service เปลี่ยนยาง ลูกค้าทุกคนที่มาเที่ยว Trackday มาแข่งขัน มาสนุกก็สามารถมาใช้บริการได้อย่างครบถ้วนเลยครับ มีทั้ง slick มีทุกอย่างนะครับ มีทุกขนาดแล้วก็มีน้ำมันบริการด้วยเยอะมาก อันนี้เขาทำงานอยู่อย่าไปยุ่งเขา
งานซูเปอร์ไบค์นะครับ
นี่ยาง slick
วันนี้กำลัง
ที่จะใช้ก็เป็นแบบนี้เห็นไหม
ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดกล้องกันประมาณ7โมง 17 นาฬิกานะครับ
อันนี้แบบพวกตัวพันนะครับ โห ทุกคน
ช่างภาพเราหน้าไหม้กันหมดนะครับ
นี่แหละสิ่งที่เราตามหาเท่ที่สุด
ไปไหนมาครับ ไปไหนมา
มาครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เป็นการวิ่งรอบสุดท้ายของ Trackday นะครับบิมก็พามาเที่ยว สวัสดีครับผม
ตอนนี้ทีมงานช่างของเรา
ตามอยู่ติดตามอยู่ครับบีมพลังใบ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
กำลัง
ติดตามอยู่ติดตามอยู่ครับวันนี้เอาอะไรมาลง
ครับพี่ขอบคุณครับเอ้า ต้องบอกว่า back to school โอ้ยนี่มูนไอมูนไอของพี่ม้าเนี่ย
ที่จะสลับยางกันแล้ววันพรุ่งนี้นะครับเวลาทองเป็นของท่านแล้วนะครับ
โคตรเท่ Fat Boy Design
ครึ่งชั่วโมงเราจะปิดบูธนะครับ
อ๋อพี่มาร์ค
มูนไอไงใช่พี่มาร์ค
ใครที่ถอดล้อได้
ปีนไม่ได้เลย ผมเนี่ยได้ถวายไหปลาร้า ข้างนี้ให้กับเนิน S1 มาแล้วนะครับทุกคนผมอยากให้เห็น คุณเห็นเนินฟ้านั่นไหม กูให้มันไปแล้วเนี่ยเว้ยอาจารย์ตัดเลยเหรอ อุ้ย อาจารย์ดูไว้นะอาจารย์ตัดแบบนั้นอ่ะ อุ้ยไม่มีใครปีนหรอกมีอาจารย์ปีนอยู่คนเดียว ถ้าเป็นพูดจริงนะเนี่ย supermoto ยังไม่เอาเลย ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยแม่งเข้ายากไปแล้วต้องบอกว่าถ้าเป็น รถ Vios เราเนี่ยเราก็จะบินเข้านะฮะทำให้เรามาเรียกว่ามา track day เนี่ยเราก็มาดูลายก่อนเนาะถ้าปีนี้มีแข่งขันอ่ะทุกคนดู มันจะพอดีเงี้ย แม่งตัดพอดีเลยอะ พี่ยังแบบเสียวๆอะเข้าใจว่าดูเด็กเขาตัดพอดีทุกคน อันนี้โอ้โหนี่ก็ปีนเนี่ยเวลาปีนแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือบ้าหน้ามันจะชอบชกเว้ยเพราะหน้ามันลอยไงพอหน้าลอยเวลารถลงอาการมันเสียอาการนะมันก็จะดิ้นดิ้นดิ้นชกให้สายดูครับ เข้าโดยละเอียดครับเพียงปลอดภัยเพราะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทาง SuperBikemag นะครับแล้วต้องบอกว่าเป็นงาน Trackday and Trophy งานนี้ operate โดย Pirelli มันเป็นมาตรฐานโลกอยู่แล้วดังนั้นมีรถพยาบาล ambulance นะครับแล้วก็ได้รับการดูแลและขอพื้นที่อย่างถูกต้องและรวมถึงเราใช้สนามที่เรียกว่าเป็นตำนานของไทยคือ BIRA Circuit นั่นเองครับเป็นความรู้ด้วยนะวันนี้เหมือนพาทุกคนมาเดินเที่ยวและได้ความรู้ของการขับขี่เพราะบีมก็เป็นคนขับขี่จริงๆนะครับแต่ว่าบีมไม่ได้ขี่มาปีหนึ่งวันนี้ก็เรียกว่ามาขัดสนิม หวังว่าวันนี้เนี่ยได้เห็นเขาเรียกว่า footage ในความเดี๋ยวฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังสไตล์ BIRA Circuit ชลบุรีครับฝนมาแป๊บเดียวแดดก็มานี่คือเมืองทะเลฮะขอบคุณด้วยนะครับวันนี้กับ SuperBikemag ครับซึ่ง operate แบบนี้โดย PirelliMoto Thailand ครับเป็นงาน Trackday and Trophy 2024 นี่คือเริ่มต้นสนามแรกเท่านั้นเดี๋ยวจะมีไปแก่งกระจานมีอีกประมาณ 3 อีเวนต์ตลอดทั้งปีนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ยาง Pirelli ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามแต่ผมอะ FC Diablo โอเคป่ะชอบเหนียวเหนียวอะถนนก็ได้สนามก็ดีอย่างเงี้ยนะครับต้องขอบคุณกิจกรรมแบบนี้ทำให้ผมได้ขยับกระดูกสันหลังหน่อยไม่งั้นผมนั่งคนแก่อยู่บ้านนะขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวอีเวนต์หน้าเราเจอกันใหม่ขอบคุณ Pirelli จ้ะ